ทุกท่านนะผมอยู่กับผมEARTH HERT นะผมโอเค เราก็ได้ท่อมานะ ท่อนี้ ได้ทำการลอง test แล้วลองใส่แล้วแหละแต่อยากมารีวิวให้ทุกคนดูนะ นี่นะผม ท่อ ตั้มเพชรเกษมนะครับท่อตั้มเพชรเกษมนะผมโอเค ท่อตัวนี้ราคาไม่แพงครับ1,000 กว่าบาท แต่ ได้คุณภาพนะผม ไส้ตัวนี้เป็นผ่าเปิดไส้แป๊บนะผม โอเคให้ดูแค่นี้พอ ก็ประมาณนี้ครับผมท่อตัวนี้ สีเป็นงานสีพาราโคสนะครับผม นี่ ทนทานนะครับผมสีแบบนี้ ท่อก็ประมาณนี้ครับผมรอยเชื่อม คอท่อก็ทำการใส่แล้วแหละก็มีรอยนิดหน่อยตรงนี้ไม่เป็นไร นี่รอยเชื่อมครับผมประมาณนี้ โอเค เมื่อเราใส่ทรงท่อ ทรงก็จะได้ประมาณนี้ ทรงประมาณนี้นะทุกคน สำหรับวัยรุ่นทรงเชง ทรงเชงน่าจะชอบนะผม ท่อพายน โอเคเมื่อเราใส่ทรงก็จะประมาณนี้โอเคเดี๋ยวเรามาลองใส่กัน ใส่ต่อครับ โอเคเดี๋ยวเราลองใส่คอท่อก่อนดูนะครับ โอเคยึดใส่ตรงนี้ ตั้มเพชรเกษมนะผมมาดูครับท่อสวยๆครับ ก็ราคา1,000 กว่าบาทนะผม โอเค สำหรับสายเชง
ไอชิ้นไง
เดี๋ยว นี่เดี๋ยว ตรงนี้ โอเคเดี๋ยว เรามาฟังกันต่อครับ สวัสดีครับ แรงเกิน ลองดูกัน เสียงประมาณนี้พอ รถติดปัญหานิดหน่อยครับผมมีอาการสะดุด รถวอดนิดหน่อย โอเคครับเสียงก็ประมาณนี้ครับสำหรับ ท่อของตั้มเพชรเกษมนะครับโอเคฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องกันให้ด้วย แล้วเจอกันใหม่ในคลิปวิดีโอหน้าสำหรับวันนี้ขอลาไปก่อนนะผมบ๊ายบายไป